มึงรู้เปล่าจิตสำนึกเลยนะ โดยเฉพาะมึงเดือนละเป็นแสนแสนอย่างเงี้ย ไหนจะคนใกล้ตัวมึงอีก7 คน 8 คน แล้วแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะที่มึงใช้จ่ายอยู่เนี่ยนั่นคือภาษีของพวกกูทั้งนั้น ภาษีของประชาชนทั้งนั้น ไอ้เวรตาไลแม้กล้าพูดใช้คำว่าประชาธิปไตยต้องฟังต้องให้คนอื่นฟังมึงอย่างนั้นเหรอฮะในสภาพแบบนั้นวันนี้มึงต้องแบ่งปันแล้วมึงต้องช่วยเหลือแล้วมึงต้องจุนเจือเพื่อให้สังคมมันเดินไปได้เพื่อให้สังคมมันอยู่ไปได้เมื่อมึงทำอย่างนี้ปั๊บสังคมอยู่ไปได้แล้วถามว่ามึงอยู่ได้เหรอฮะกูถามจริงๆอะมึงอยู่ได้กันเหรอ นี่ไงวันนี้ไปคิดซะใหม่ ลองให้กับสังคมบ้าง ลองให้กับสังคมบ้างตลอดเวลาที่มึงได้ไปเนี่ยกูว่ามันเยอะแยะมากมาย คนอย่างพวกมึงนี่นะถ้าประชาชนเป็นคนเลือกนี่นะ ให้ตายเหอะมึงแข่งกับกูที่ไหนก็ได้ มึงออกมาเลยแข่งกับกูที่ไหนก็ได้ดูที่ว่ามึงกับกูเนี่ยประชาชนจะเลือกใคร ประชาชนจะเลือกใครฉะนั้นนี่นะอะไรที่มึงไม่เคยทำให้กับประชาชนมึงอย่ามาอ้างคำว่าประชาชน นะในสถานการณ์ที่ประชาชนย่ำแย่มึงยังกล้ามาตีกินอีกเหรอว่ามึงมาดูแลประชาชนตรงนั้นตรงนี้เอาหน้ากากอนามัยมึงอะไรมึงเอาแต่หน้าเอาแต่หน้าไปถึงสถานทูตจีนนะมึงทำหาพ่อมึงเหรอ นี่ไง นี่คือสิ่งที่มันเป็นฉะนั้นวันนี้มึงคิดทำไมซะ แบ่งปันมาบ้างมันไม่ถึงกับทำให้มึงตายโหงตายห่าหรอก เงินเป็นแสนๆอย่างนั้นเนี่ยนะมึงจะแบ่งปันใน50,000นี้จะเป็นอะไรไปมันไม่ใช่มึงทำตลอดชาติหลายคนเขาก็ทำมึงไปดูไอ้เต้สิ ไอ้เต้เห็นมันเป็นอย่างนั้นเห็นไหม มันบอกเลยแล้วหนักหนาสาหัสไปกว่านั้นไม่น่าเชื่อ คนบางคนกล้าพูด ว่าทุกคนไม่เท่ากันกูเข้าใจว่ามันไม่เท่ากันไงถ้ามึงรวยเท่ากันเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้ว คนมันไม่เท่ากันหรอก ความคิดมันก็ไม่เท่ากันด้วย คนบางคนเป็นถึงอดีตนายก คนบางคนคร่ำวอดนะครับเป็นตัวแทนของประชาชนไม่เคยนึกเคยฝันเลยกล้าพูดนะคำนี้ทั้งที่สังคมเป็นแบบนี้ สร้างตัวเองนะครับเป็นคนจนคนนู่นคนนี้นะครับมึงไปดูนะชีวิตลูกเอ้ย เมียเอ้ยสารพัดคนในครอบครัว มันฟ้องประจานนะครับสังคมกันอยู่ในขณะนี้วันนี้ยังไม่รู้จักคำว่าแบ่งปันเลย นี่ไง ไม่เคยมี ลำบาก มีไม่เหมือนคนอื่นเขา แต่ในขณะเดียวกันนะมึงกล้าไปทวงเงินเขาเนี่ยนะเงินเกือบ100 ล้านในงานศพอย่างเงี้ย ยังไงล่ะฮะ สถานะมึงคืออะไรเหรอมึงมันหลอกแล้วปิดสังคมนะปิดไม่ได้ พอกันกับไอ้คนคนหนึ่งชีวิตมันนี่นะแม่งไม่เคยได้อำนาจจากประชาชน วันนี้เนี่ยนะ เสนอหน้า หลายหลายเรื่องออกมาพูดนู่นนี่นั่นสารพัดวันนี้คิด จะให้เพิ่มเวลาของเคอร์ฟิวเฮ้ยแค่นี้นะประชาชนมันก็จะตายโหงตายห่ากันอยู่แล้ว ถ้าหากถ้าเป็นแบบนั้นน่ะมึงพูดได้ไง มึงมีเงินกินทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไงแต่ประชาชนเนี่ยนะ หาเช้าแม่งต้องกินค่ำ เผลอๆหาเช้ายังไม่ได้กินค่ำด้วยซ้ำไป พอเมื่อเขาไม่มีขึ้นมาปั๊บเนี่ยอะไรอ่ะปัญหาสังคมก็ตามมาการฉกชิงวิ่งราวอย่าให้มันถึงขนาดต้องแย่งอาหารกันกินนะกูจะบอกอะไรให้ กูจะบอกอะไรให้ เผื่อแผ่สิแบ่งปันที่สังคมจะได้อยู่ด้วยกันได้ มึงบ้างกูบ้างไม่ใช่มึงเอาแต่อย่างเดียว กูไม่จำเป็นต้องเอากับมึงหรอกเพราะกูถามทำมาหากินได้ไงแต่มึงอย่าเบียดเบียนกูดิ อย่าเบียดเบียนสิ สิทธิของกูที่ควรจะได้เนี่ยนะมันก็ต้องได้ ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่บุญคุณหรอก เพราะไอ้สิ่งที่มึงให้กูมานี่เงินพวกกูทั้งนั้นแหละ นั่นคือหน้าที่ของมึงไง ถ้าหากว่ามึงไม่ทำหรือทำไม่เป็นมึงก็ออกกันไปก็เท่านั้นเองคนที่เขาจะเป็นคนที่เขาจะทำนี่นะและคนตั้งใจทำเขามีอีกเยอะแยะมากมาย บ้านเมืองจะได้เดินได้ประชาชนจะได้อยู่กันได้ไงจะต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ นี่กูหนักนะกูบอกให้นะวันนี้หนักจริงๆเพราะกูไปเห็นสภาพพี่น้องประชาชนกูไปเห็นสภาพแต่ละครอบครัวครอบครัวอาชีพทุกอาชีพวันนี้นะมันหนักหนาสาหัสวันนี้นะบ้านก็ไม่รู้จะทำยังไง กินก็ไม่รู้จะกินยังไง สารพัดวันนี้นี่นะ นี่อีกสักเดือนหนึ่งนี่นะยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ละคนละคนนี่นะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น โดยเพราะคนที่เขาไม่มีงานทำ บ้านก็ไม่มีต้องเช่าเขาอยู่ ค่าน้ำค่าไฟค่าห้องค่ากิน เราก็เข้าใจนะเจ้าของเขา เมื่อวันหนึ่งนี่นะ รายรับเขาก็ไม่มีแล้วมันจะอยู่กันยังไงอะ น้ำก็ไม่มี ไฟก็ไม่มี และดูที่มึงดูดิมึงลองไม่อาบน้ำสัก2 วันเนี่ย มึงลองไม่ได้กินน้ำสัก2 วันเนี่ยมึงดูดินี่สภาพคนทุกคนนี่นะกำลังเป็นแบบนี้ไง นี่กูบอกให้รู้ก่อนนะว่าสภาพคนกำลังเป็นแบบนี้กูมองไปข้างหน้าไงกูไม่ได้มองแค่อย่างนี้ กูมองไปข้างหน้านี่เดือนต่อไปนี่นะวันต่อวันต่อวันเนี่ยกูนะมองสถานการณ์อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย และกูมองเห็นภาพหมด เมื่อทุกคนมันเดี้ยงกันหมดนี่แล้วอะไรอ่ะ ฮะ มึงไม่เห็นเหรอ สภาพบ้านเมืองนะที่มันโกลาหลกันขนาดนั้นเนี่ยนะโอ้โหเนี่ยมันหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะกูจะบอกอะไรให้ช่วยกันเถอะช่วยกันคิดแล้วช่วยกันทำ ช่วยกันคิดช่วยกันทำสร้างความเข้าใจสร้างกำลังใจจับไม้จับมือแล้วไปด้วยกัน มึงบ้างกูบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา มึงให้บ้าง กูรับบ้างกูให้บ้างมึงรับบ้างไม่มีหรอก ที่มึงจะได้ซะทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะถ้ามึงได้ทุกอย่างแล้วนี่นะ มึงตายมึงก็ต้องเอาไปได้ หรือถ้ามึงได้ทุกอย่างเนี่ยมึงตายไม่เป็นหรอกแต่นี่ถ้าหากวันใดที่มึงตายเป็น วันใดที่มึงต้องกินข้าวกินน้ำมึงต้องหายใจมึงต้องขี้เนี่ย มึงอย่าอะไรให้มันมาก สังคมเนี่ยนะมันจะต้องไปด้วยกันให้ได้ คิดให้เป็นเตะ ทำให้เป็นเตะ อย่างน้อยๆไอ้วิกฤตนี่นะ บางครั้งบางคราวเนี่ยนะหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเนี่ย เวลาวิกฤตนี่นะมันสร้างกันขึ้นมาและมันผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยคนทุกคนช่วยกันเนี่ยเฮ้ยมันสวยงามเว้ย มันสวยงามมาก และมันก็จะเป็นอะไรนะ โดยเพราะความรู้สึกนี่นะมันมีให้กันไง เมื่อความรู้สึกมันมีให้กันความเชื่อมั่นมีให้กันความศรัทธามีต่อกันแล้วนี่นะ นั่นแหละสยามเมืองยิ้มละกูจะบอกอะไรให้ หลายๆประเทศ หลายๆสังคม หลายๆคนเนี่ยเคยทะเลาะเบาะแว้งกันจะฆ่ากันตาย แต่พอเวลามีวิกฤตปั๊บนี่นะวิกฤตสามารถสร้างให้คนสามัคคีกันได้มึงไม่เคยคิดอย่างนี้บ้างเลยเหรอมึงไม่เคยเอาจุดนี้มาใช้กันบ้างเลยเหรอโธ่ถ้ามึงไม่มีแบบนี้แล้วมึงแม่งไม่ใช่คน มึงมองอะไรไม่ออกเลยสักนิดหนึ่งเพราะ ใจมึงมันบอด ตามึงมันบอดมันมืดมนไง คิดอยู่อย่างเดียวนะนั่นเรื่องของกิเลสนั่นเรื่องของอำนาจผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ เพราะเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะมันปิดบังคนอื่นไม่ได้ละและโดยเฉพาะกูนี่มึงปิดไม่ได้แน่นอน กูจะคอยดูไงเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวมึงฟัดกันชิบหายไปป่วงหมดโควิดไปเมื่อไหร่มึงก็ฟัดกันนัวเนียหมดแล้วกูจะบอกอะไรมึงให้เพราะในปัจจุบันนี่นะ มึงก็เผยไตกันออกมาอยู่โดยตลอด พอไอ้คนนี้จะทำมึงก็ขัดขวางกัน ไอ้นี่จะทำเนี่ยหนักหนาสาหัสสากันหน่อยมึงก็บอกเอ้ยห้ามสัมภาษณ์นู่นนี่นั่น นะเพราะทุกคนแม่งแต่งตัวรอจะตัดริบบิ้น แต่ตัดริบบิ้นบนความทุกข์ของประชาชนที่แม่งรออยู่อย่างเงี้ย ถามว่ามึงไหวไหมเนี่ย ฮะมึงคิดอะไรกันเหรอ วันนี้ตัวมึงเองต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องให้คนอื่นรู้ละแต่กูรู้มึงอ่ะกูรู้แล้วกันน่ะ ว่ามึงก็ไม่ได้พออกพอใจละไอ้คนคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นมึงจะไปจับกันเหรอกรณีไข่มึงยังฟัดกันนัวเนียเลยกรณีหน้ากากอนามัยมึงลอกกันเละเทะหมดเลยเนี่ยสารพัดวันนี้มึงจิ้มกันอยู่อย่างนั้น มีใครจะไม่รู้ละกูได้ยิ่งรู้ดีกูจะบอกอะไรมึงให้ นี่บางพรรคเนี่ยเดี๋ยวดูเหอะ แล้วยิ่งวันนี้เวลานี้นี่นะสภาพแบบเนี้ย มันยังไม่อะไรหรอกเดี๋ยวโควิดมันหายไปเนี่ยมึงจะเห็นหมดแหละ เพราะคนแม่งถูกกระทำเนี่ยนะแม่งมันทนไม่ได้โดยเพราะคนถูกกระทำทางการเมืองอย่างพรรคการเมืองนี่นะมึงเชื่อกูอะคอยดูเอาก็แล้วกัน เชื่อกูดิ เพราะวันนี้คนพวกนี้ มันก็รู้ว่ามันไม่มีอำนาจอะไรไงเพราะโดนยึดไปหมดแล้ว นี่ไง สิ่งต่างๆเหล่านี้ และทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงทำกันนี่นะ ผลกระทบไม่ได้มึงแต่กระทบพวกกูทั้งนั้นกระทบประชาชนทั้งนั้นคิดใหม่ซะทำใหม่ซะ นี่ไงนี่คือเรื่องจริง ฉะนั้นสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยนะ ไม่อยากเห็นนะชาติบ้านเมืองเป็นแบบนี้ การแบ่งปันเนี่ยมันต้องมีอย่างเท่าเทียมกัน ช่วยกันไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องโอ้โหนะให้มันดูดีอะไรไม่ใช่เอาแค่เขาหายใจได้เขาเดินได้พอละ